สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรพัฒน์นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Plant vs Zombie Fan Made นะครับ Fan Made คืออะไรนะฮะก็นี่เลยครับที่ผมจะมา เล่นให้ดูเนาะก็มันก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมครับปกติอะไอตัวนี้มันเป็นสีนี้ใช่ป่ะแต่ว่านี่ครับ fan made fan made คือทำให้มันเก่งขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยดูโคตรเท่ Ultimate ไอ้เหี้ยมันกลายเป็นแบบ Ultimate Mega Gatling ไปแล้วอ่ะดูดิ เชี่ย โคตรเท่เท่ป่ะแล้วก็ตัวนี้ครับนี่ เอ๊แปลกปะ แปลกปะ ปกติอะไอตัววอลนัทจักรพรรดิเนี่ยมันก็จะเป็นสีทองทองใช่ปะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ครับตอนนี้เป็นหุ่นยนต์นะที่จริงอะมันมีอีกตัวนึงครับแต่ว่าผมหาไม่เจอเนาะอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็น Gatling นะครับแต่ว่ามันไม่มีโชว์ในสมุดภาพอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าหลักๆเลยก็จะมีอยู่สามตัวนะครับที่ผมจะมาเล่นเนาะอันนี้มันเป็น fan-made นะครับมันไม่ใช่ mod ปกติอะมันเป็น mod ที่แฟนเกมเขาสร้างขึ้นมามั้งนะอันนี้ผมก็เตรียมซอมบี้ไปแล้วนะครับซอมบี้ก็ ตระตระการตา <laughs> มีตัวยากๆเนี่ย เออมันใช้อะไรนะมันใช้ Peashooter สามหัว ฟิวชั่นเนาะแล้วก็ อะไรวะเห็ดนี่แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็เห็ดระเบิด แล้วก็นี่ นี่โอเค เราก็จะเล่นแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะก็ปึ๊บผสมก่อนนะ ขออนุญาตผสมก่อน นี่ ตอนแรกเนี่ยเราก็เอาตัว Gatling ป้อมปืนของเราขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม แล้วก็ส่วนผสมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวเห็ดเมาผสมกับพ่อใหญ่แล้วก็พ่อใหญ่อีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกด slow ก่อนเพราะว่าฟิวชั่นไม่ทันแน่นอนฮะแล้วเราก็เอาใส่อย่างนี้โอ้โห อวดเท่ดูดิ เท่โคตรเท่ อืมดูแล้วมันแบบ มันเท่นะ อ่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะผมจะไม่ผิดเราต้องทำเป็น Gatling สี่หัวเนาะ แล้วก็น้ำแข็งก็ไปใส่ พอเราน้ำแข็งใส่เสร็จเนี่ยเราก็เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้อ่าหนักว่าแล้วเออไอ้ทันบอกว่าทันว่าอ่า ทันอยู่นะฮะ ส่วนต่อไปปกติมันก็จะเป็นวอลนัทจักรพรรดิแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับก็เอาวอลนัทเป็น base เนาะ แล้วเราก็เอาทันตะวันเข้าไปแล้วเราก็เอาวอลนัททับไปทีหนึ่งเห็นไหม มันก็จะมีตัวใหม่อยู่สามตัวนะฮะก็มีสามตัวนี้ที่เราจะมาเล่นกันเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลองดูลองดูลองดูไหวแล้วแต่ซอมบี้เป็นซอมบี้พิเศษหมดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมฮะแต่ว่าโอ้โห damage เดี๋ยวนะเดี๋ยวเลือดสิ เลือดหกพัน ผมไม่รู้ว่าซอมบี้พิเศษจะมาหรือเปล่าอ๋อไอตัวไอเหี้ยตัวดำนี่ไม่เอาละ ตายเลยโล เฮ้ยแรงอยู่นะ ผมว่ามันแรงอยู่นะไอตัวแบบไอตัวนี้มันตายไปเฮ้ย เมื่อกี้อะไรทำไมระเบิดอ่ะ อุ้ย ฟุตบอลซอมบี้รีเวทตายโคตรไวแล้วมันเป็นตัวรีเวทไว้เลือดมันหมื่นหกมั้ง อุ้ย ทำไมระเบิดอ่ะ แต่ว่าตัวพิเศษที่ผมเลือกมามันยังไม่โผล่มาเลยอ่ะทำไมอ่ะ มาเฟสสุดท้ายเหรอ มาไหมยัง อ้าวก็ยังไม่มานี่ เอาแบบนี้ผมก็ชนะดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมไอ้พวกนี้เลือดมันลดวะผมเพิ่งสังเกตครับดูดิ อย่าบอกนะว่ามึงยิงเลือดลดโอ้ my god โอ้โหเวลามันยิงเลือดมันลดครับ พี่น้อง อ๋อ อันนี้โซยแล้วฮะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยอันนั้น เอ้าโอ้โหใส่ก็ไม่ได้ครบด้วย ปัญหาตอนนี้คือไอ้ตัวนี้จะตายแล้วครับเดี๋ยวฮิวก่อน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ตัวที่ผมเลือกมายิงมัน โอ้โห โอ้ อะไรอะ ไปเชื่อนี่ผมอึ้งครับ ไอ้ตัวเกตลิงอ่ะมันไม่ตายนะฮะถ้าสังเกตนะทุกคนสังเกตป่ะ ไอ้ตัวมันไม่ตายเพราะมันค้างอยู่เห็นป่ะ ต้องรออ่ะต้องรอมันเดินได้โอ้โอ้โอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องเอาตัวก๊อปปี้อ่าเอามาไม่ได้เวนเอ้ย ผมว่าเอางี้ดีกว่าครับ เอาแค่ตัวเดียวพอก็คือแถวเดียวเนี่ยเนี่ยเป็น Gatling ตัวใหญ่เป็นป้อมปืนตัวใหญ่ตัวนี้ก็เป็น Gatling ธรรมดาเพราะว่าเผื่อมันตายไงเราก็จะแบบว่าเอ้ยเอามาใส่เลยเอามาใส่แทนเฮ้ยอันนี้ก็ว่าไหวแล้วเละ ไปเรื่อยๆ โอ้ นี่มันมียิงแล้วมันมีระเบิดได้แหละมันถึงแรงผมว่า โอ้ ไอ้เหี้ยตัวรีเวทตัวรีเวทยังตายอ่ะขนาดซอมบี้ที่แบบว่าพิเศษที่ผมเลือกมามันยังตายเลยครับ ไอตัวบอลลูนไอตัว มีธงไอตัวหอกน้ำแข็งอะไรน่ะ เออบอสนี่แม่งเถื่อนเว้ย โอ้หายหมด แล้วเมื่อกี้ผมเล็งด้วยไงผมก็เลยไม่เห็นว่า ตัวพิเศษมันตายไวแบบไวเกินไอ้มาแล้วแล้วตัวพิเศษมาปะ ตัวพิเศษมาเถอะ เมื่อกี้เห็นตัวเอ้ยมาแล้วตัวพิเศษโอ้ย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  โอ้โหหอกทีเดียวหายไปเลย อุ้ย อุ้ย เฮ้ยไอตัวบนฟ้าเนี่ยทำไงกับมันเนี่ย ทุบแม่ง อ้ายเผาเผาเผา เผาเผาครับไม่งั้นชิบหายกันหมด เฮียต้องเผาละ ไอ้ไอตีศูนย์มึงเนี่ยเอาออกไปดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตีศูนย์เนี่ยอ๋อ ฮะตีศูนย์ระเบิดได้ด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ชิ้นที่ผมไม่รู้เลยนะเว้ยว่ามันระเบิดได้เออเรียบร้อยครับหายไปเลยเราไม่มีตัวต่อต้านอากาศยานเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมหาตัวต่อต้านอากาศยานแป๊บนึงนะ ผมจำฟักทองที่มันยิงต่อต้านอากาศยานได้แต่ว่าฟักทองกามิกาเซ่ลืมครับว่ามันผสมยังไง เฮ้ย เฮ้ยปกติมันได้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ได้วะเออผมน่าจะลืมเองนะผมไปดูผมไปดูคลิปตัวเองแป๊บนึงอะไอ้เหี้ยอยู่ลืม
A few moments later.
อ๋อ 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 อ๋อรู้ละรู้ละผมไปดูคลิปตัวเองมาละ ผมว่า โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไหวจริงป่ะพี่ตัวนี้ไอ้สัตว์โบเวอร์เหอะกูเป็นเจ้าของช่องจริงปะเนี่ย เคยทำข้อมูลด้วยนะแล้วก็ลืมเอง ทำข้อมูลเองลืมเองไอ้เหี้ยเอ้ย เออ อ่ะแค่นี้ไหวแล้วไปต่อ เร่งเร่งหน่อยก็ได้ว่ามันช้าไปแล้ว ต้องไวๆหน่อย ไวกว่านี้คิริโตะคุง ปัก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  หือ ไปกว่านี้คิริโตะคุง อ๋อไอตัวที่มันเป็น ตัวที่เป็นแบบว่าตัว super ultimate ซอมบี้อ่ะมันมาทีหลังเว้ย ไอ Gatling อ่ะมันจะมีอมตะเว้ยเวลาหนังสือพิมพ์มันฉีกอ่ะไอตัว newspaper zombie bomb bomb อ่ะเวลาหนังสือพิมพ์มันฉีกอ่ะ มันจะมีแบบว่าจังหวะนิดนึงประมาณกี่วิวะประมาณ หนึ่งจุดห้า วิหรือ ศูนย์จุดห้า วินี่แหละที่มันจะเป็นอมตะนะครับ นั่นแหละ คือ สิ่งที่ทุกคนต้องระวังนะว่าตอนมันเป็นอมตะเนี่ยยิงไม่เข้าครับให้ครบสิบไปเลยก็ได้นะคลิปมันจะได้ยืดๆหน่อยผมชอบคลิปยืดๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกดรัวๆเลยก็ได้ไอ้ตัวนี้ปล่อยตายเลยก็ได้มั้งเนี่ยเนี่ย ผมอยากรู้ว่าถ้าเลือดมันลดเหลือศูนย์มันก็ตายไปเองใช่ไหม ผมว่านะแค่ไอ้ตัวนี้ก็โหดแล้วเนี่ย ไอ้ตัว Gatling เฮีย Gatling Among Us อะ มันเหมือนกับ Among Us เลยนะเว้ยไอ้ตามันอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเลือด เฮ้ยเลือด อ่าเลือดไม่ลดแล้วครับดูดิ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดแล้วก็ไม่ลดแล้ว อ้าวสบายดิกดรัวๆเลยอย่างเงี้ย ตอนแรกนึกว่าผมเอ่อตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายเว้ยเออมันไม่ตายแฮะเริ่มมันต่ำสุดได้แค่นี้เหรอ อ้าว งานสบายดิอย่างเงี้ย เราก็กังวลไปตอนแรกผมกังวลว่ามันจะตายอ่ะเออ แหมเอ้ย เมื่อกี้ตัวคุณปู่ไม่ใช่หรอ แต่ว่าเราแรงเกินไปป่าวะ อุ้ยกดผิด ปรับซอมบี้ให้แม่งถึกขึ้นที่สุดแล้ว เอาปรับซอมบี้ให้แม่งยากที่สุดเลยอะ เออมันจะได้แบบไม่ตายในทีเดียว ป๊อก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 หายหมดหายหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว phase เนี้ย phase เนี้ยขอขอ slow ขอ slow หน่อย ขอช้าขอช้า phase นี้ขอช้า โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหไอตัวคุณปู่ตัวคุณปู่ โอ้โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน เร่งเหมือนเดิม เอาละเร่งแล้วเพราะว่าผมต้องการจบคลิปครับ อืมป๊อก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  ไอตัวนี้ก็ยังดีอยู่แฮะ ไอตัว super plant ฟักทองอ่ะ ก็ยังดีอยู่นะเว้ย ไม่แย่ฮะ อืมแต่ว่าถ้าไปเล่นในด่านปกตินี่คือแม่งโกงมากเลยไอตัว ultimate ป้อมปืนอะ ultimate mega ป้อมปืน แล้วก็ไอตัว Gatling Among Us ชื่อมันเป็น Gatling Among Us เรียบร้อยครับ ป๊อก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  เชี่ย ถ้ามันหลุดไปด่านปกตินี่คือแบบซอมบี้กระจุยกระจายทุกตัว โอ้ โหตัวเหี้ยอะไรจะคุ้มขนาดนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้มันจบแล้วครับนาย <laughs> มันจบแล้วครับนาย ดูดิ โอ้มาแล้ว ป๊อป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  จบแล้วปะอันนี้เฟสสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยอันนี้คือผมก็มาเล่นตัวใหม่ให้ดูนะครับแต่ว่าการรีวิวเนี่ยก็จะรีวิวทีหลังนะว่าเอ้ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังนะครับ ในส่วนของ อี พี นี้นะครับก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AsuraPat ไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ